สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากห่างจากการเดินป่าไปนานก็ เปิดฉากด้วยทริปนี้นะคะ กอมูเลจังหวัดแม่ฮ่องสอน อันนี้เริ่มเดินแล้ว กี่โมงอะ บ่ายโมงเราเริ่มเดินบ่ายโมงตรงนะคะ มาดูกันว่าจะถึงตอนไหน ฝนไม่ได้ตกนะ แต่ว่าเปียกทั้งตัวแล้วเนี่ย เพราะเหงื่อ เดินเรื่อยๆ เดินเรื่อยๆ พักเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบ ใครเร็วก็คือไปจองที่กางเต็นท์ให้ก่อนเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นมื้อเที่ยงในป่าของเรานะคะ เป็น ข้าวหมูทอดกระเทียม กินอิ่มแล้ว เอ้ย เก็บของเดินต่อได้ เหนื่อยไหม <laughs> เสียงนกอะไรอ่ะ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เพิ่งจะครึ่งทางเอง ช่วยด้วย หมดค่ะ สู้ไว้ อันนี้คือที่อะไรมาดูกันค่ะ นี่ไง เจอเจ้าของที่แล้ว มีหมอกมาทักทายแล้ว พักเหนื่อย พักเหนื่อยท่ามกลางหมอกแป๊บ เห็นไหม เห็นหมอกไหมนะ เห็นแหละ อ้อบุกป่าฝ่าดงเล็กน้อย เย้ คิดว่าใกล้ถึงแล้ว แต่ก็บุกป่าต่อไป บุกป่าฝ่าดงไปเลย ว้าย เย้ และแล้วเราก็ถึงจุดกางเต็นท์ของเราแล้วนะคะ เห็นไหมข้างหลัง ตึง ถึงตอน 5 โมงเย็น เป็นไงล่ะ เดินสบายไปหน่อย เดินเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก <laughs> ถึงช้ากว่าเพื่อนเลย ลมเย็นมาตลอดเลยฮะ หนาวมากฮะ คืนนี้หนาวแน่ อันนี้เต็นท์ของเราสีเงินไหนอะเอาไม่ใช่ นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ไปเดินเล่นถ่ายรูปหลายๆมุมมาระหว่างที่รอคนไปตามหาหมู เพราะว่าหมูเราหาย จะทำอะไรกินดีทีนี้ อุ๊ยหน้ามืดแล้วอ่ะ <laughs> เย็นมากเลย
หายจริง
ทุ่มกว่ายังเดินกลับไม่
จัดอยู่ในโหมดโหด
ดูสบายเลย
ถึงที่
อะไรนะ
ทุ่มกว่ายังเดินอยู่เลยอะ
ใช่
กลับไม่ถึงเลย
เกือบ3 ทุ่มอ่ะมาถึงไปโฮมสักมาใช่ป่ะ
Morning ค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาดูทะเลหมอกกัน แต่ลมเย็นแล้วก็หนาวมาก แต่เอามาแค่เสื้อกันลม พระเจ้า เห็นหมอกไหม หมอกกำลังลอยมาแล้ว ยังค่ะ ได้เวลาเดินลงแล้ว ก็เริ่มเดินลง 8:20 น.นะคะ หวังว่าขาลงคงจะใช้เวลาน้อยกว่า ขาขึ้น <laughs> เราเดินท่ามกลางสายหมอก พักกินลิปตันแป๊บนึงฮะ อุตส่าห์ขนมา <laughs> ผมเข้าปาก สำหรับขาลงก็จะสบายกว่าขาขึ้นหน่อยเพราะว่า น้ำหนักน้ำที่แบกขึ้นมาได้ถูกใช้ไปเกือบหมดแล้วก็หายไป3 โลที่เหลืออยู่ในนี้น่าจะประมาณ 6 ประมาณ 5-6 โล แบกเองเลย สำหรับใครที่จ้างลูกหาบที่นี่ก็กิโลละ 75 บาท พอเดินลงมาถึงแล้วใช่ปะก็มาอาบน้ำเก็บของแต่งตัวอยู่ที่หมู่บ้านแหละหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้าน ห้วยพึ่งใหม่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็กลับเลยนั่งรถตู้กลับกรุงเทพอันนี้ก็แวะกินข้าวระหว่างทางน่าจะเป็นที่อำเภอแม่เสลียง ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบาย